ใบสั่งส่งมาที่บ้านเยอะแยะมากมาย เก็บสะสมไว้ก็ไม่ได้ไปต่างประเทศหรอกครับ หลังวันที่หนึ่งเมษาไปเอาจริงแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องมาตรการใบสั่ง ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีมาตรการอะไรหลายต่อหลายอย่าง เกิดขึ้นมาเช่น บอกจะต่อทะเบียนไม่ได้พอไปขนส่งก็ต่อได้ บอกจะมีหมายจับเอาเข้าจริง ในอายุความประมาณหนึ่งปีต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก็ทำได้ยาก แต่หลังจากวันที่หนึ่งเมษาเป็นต้นไป หากมีใบสั่งฉบับใหม่ส่งไปถึงบ้านแล้วท่านไม่เคลียร์นะครับ รถยนต์ของท่านจะสามารถต่อภาษีได้ แต่อย่าเพิ่งดีใจครับ ต่อภาษีได้แต่ไม่ได้แผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีไปติดที่หน้ารถยนต์ และท่านจะต้องทำการไปชำระค่าปรับนะครับ ภายในเวลา สามสิบ วัน มิฉะนั้นท่านจะโดนอีกข้อหาหนึ่งคือโดนปรับอีก สองพัน บาท และที่สำคัญโดนตัดแต้มใบขับขี่ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยเคารพกฎจราจรนะครับ อย่าไปคิดถึงว่าการที่เราโดนใบสั่งการจ่ายการไม่จ่ายการเสียภาษี อันนี้คือเรื่องปลายทางครับ แต่การที่ท่านไม่เคารพกฎจราจร ขับขี่รถยนต์ด้วยความเร็วเกินกฎหมายกำหนด ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร สิ่งที่มันเลวร้ายกว่าเรื่องค่าปรับ คืออันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินของตัวท่าน และผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนกับท่านครับ